สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ช่องนี้ไม่ซื้อนะครับ ให้ความรู้เพียงอย่างเดียวนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดถึงเหรียญชนิดราคา สิบ บาท ในสมัยรัชกาลที่ เก้า ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ ซึ่งมีราคาแพงถึงเหรียญละ หกหมื่น บาทเลยนะครับ ส่วนจะเป็นแบบไหนอย่างไรนั้น ก็คอยติดตามรับชมรายละเอียดภายในคลิปนะครับ กรุณาชมคลิปให้จบด้วยนะครับ คลิปผมไม่ยาวนะครับ สามนาทีหน่อยๆเองเท่านั้นเองนะครับ เหรียญตัวอย่างที่ผมนำมาให้ชมอยู่ณขณะนี้นะครับ ก็คือเหรียญสิบ บาทในสมัยรัชกาลที่ เก้า ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ ด้านนี้ก็คือทางด้านหน้าของเหรียญนะครับ เดี๋ยวมาชมทางด้านหลังของเหรียญบ้างนะครับ ครับ ทางด้านหลังของเหรียญนั้นก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะเป็นโลหะสองสีนะครับ ด้านนอกก็เป็นสีเงินนะครับ ส่วนด้านในนั้นก็เป็นสีทองเหลืองนะครับ ส่วนแบบเหรียญตัวอย่างที่ผมนำมาให้ชมนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด ก็จริงนะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญแบบเหรียญตัวอย่างที่ผมนำมาให้ชมอยู่ณขณะนี้นะครับ เป็นเหรียญปกติ ที่ยังพอได้พบเจออยู่นะครับ ในระบบหมุนเวียนนะครับ ยังไม่มีราคานะครับ เพราะว่าด้วยจำนวนการผลิตนั้นเยอะเลยนะครับ ห้าสิบสามล้านเจ็ดแสนเหรียญเลยนะครับ จึงทำให้ยังไม่เป็นที่นิยมนะครับ หากว่าเป็นเหรียญปกตินะครับ แต่เหรียญสิบ บาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด ที่ผมได้พูดมาข้างต้นนะครับ ว่ามีราคาแพงถึงเหรียญละ หกหมื่น บาทนั้นเป็นแบบไหนชมภาพครับ เห็นไหมครับ ต้องเป็นเหรียญเนื้อทองคำนะครับ ซึ่งได้พบเจอในเหรียญสิบ บาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ ผมก็ได้ขึ้นภาพให้ชมแล้วนะครับ ทั้งทางด้านหน้าของเหรียญและก็ทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ภาพอาจจะมัวหน่อยนะครับ แต่เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ มิฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเหรียญสิบ บาทอยู่นะครับ ก็ให้สังเกตหน่อยนะครับ ถ้าเป็นเหรียญสีเดียวนะครับ เป็นเหรียญสีทองคำแบบนี้นะครับ อาจจะเป็นเหรียญเนื้อทองคำก็ได้นะครับ เพราะว่าได้พบเจอในเหรียญสิบ บาทปีพศนี้นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่มีราคาแพงมากนะครับ ในวงการนักสะสมนั้น ถ้าสภาพสวยๆเลยนะครับ ก็มีมูลค่าถึงเหรียญละ หกหมื่น บาทนะครับ ถ้าสภาพสวยๆนะครับ ถ้าสภาพหย่อนสวยหน่อยก็ราคาก็อาจจะลดหลั่งลงมาตามความสวยของเหรียญนะครับ สำหรับเรื่องราคาของเหรียญนะครับ ก็ให้เพื่อนๆรู้ไว้นะครับว่าปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด ซึ่งเป็นเหรียญสิบ บาทในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ เหรียญที่เป็นเนื้อทองคำนั้นก็มีนะครับ ซึ่งราคาก็แพงนะครับ แบบที่ผมได้พูดไปนะครับ ว่าราคาเหรียญละ หกหมื่น บาทนะครับ